โอเคนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ครับอยู่ผม Koonkim ซีเฮนะฮะก็วันนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากก็จะมาสอนทำ intro loading นะครับ แบบนี้ครับ ผมตัดเสียงออกไปนะครับ แล้วก็ KineMaster King คาคินอะไรทุกอย่างนั่นแหละครับ คุณสามารถหาโหลดได้ที่ Play Store ครับ แล้วก็ลิงก์ intro กับลิงก์หนูจะใส่ให้นะครับ แล้วครั้งหน้าผมก็จะมาสอนทำ skin 3D นะครับสำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นนะคนที่ทำเป็นแล้วก็ ทำตามผมได้เลยนะครับ ก็ อันดับแรกเข้าที่แอป KineMaster นะครับ แล้วก็กด ที่วิดีโอบวกครับ แล้วกด skip ครับ แล้วก็กด Media Browser ครับ แล้วก็กด ที่คุณใส่มาโหลดไว้นะครับ แล้วผมก็เอา intro มาอย่างนี้นะครับ แล้วคุณก็ ขอโทษนะครับที่ไอ ผมก็จะเปลี่ยนสีได้ครับทำตามผมเลยนะครับปล่อยลิ้นพันนะฮะกดไปที่ Color Tint ครับ แล้วก็กดเลือกสีได้เลยครับผมเอาสีนี้แล้วกัน นะฮะ สีอะไรก็ดูเอานะเป็นตามใจนะ จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะต่อเข้ามาเป็น intro loading อย่างนี้นะครับ โอเคนะฮะผมก็จะมาทำให้ NI loading นะครับ ผม อยู่ตรงริมๆนะฮะก็ทำตามผมได้เลยนะครับ กดไปที่ video loading ครับ ตรงนี้นะครับ กดให้มันขึ้นนี้นะครับแล้วกดไปที่ video cropping ครับ แล้วกดที่ start post อะไรทุกอย่างนะฮะ แล้วก็กดเลื่อนไปเลยครับ ให้มันตรงกลางแล้วก็พอดีสวยๆนะฮะ อย่าให้มันเละ แล้วกด N posing นะแล้วก็มาให้เท่ากันครับ อย่างนี้แล้วขึ้นไปหน่อยดีกว่า แล้วกดถูกนะครับ แล้วมาลองดูนะครับว่าโอเคป่ะ นะฮะ แล้วก็จะอยู่ตรงริมเลยนะฮะ โอเคครับ ผ่านนะ แล้วต่อไปก็ดันวิดีโอขึ้นไปให้เป็นอย่างนี้นะครับ ดันขึ้นครับก็ดันลงไม่ได้ดันขึ้นนะฮะ แล้วกดไปที่ แล้วคุณก็เลื่อนตัววิดีโอครับ ให้มันอยู่ตรงที่ควันกำลังจะขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วกด มาหน่อยดีกว่า แล้วกด layer ครับ แล้วกด image ครับ แล้วกด eraser ครับ แล้วก็เลือก skin 3D ที่คุณใส่ในนั้นนะครับ แล้วก็กด in animation ครับ เป็นแล้วแต่คุณนะผมจะเป็น slide down ดีกว่า ตรงนี้แล้วกันนะคุณก็เลื่อนวิดีโอให้ยาวที่สุดเลยครับเลื่อนภาพคุณนะให้เลยคลิปไปเลยนะครับ แล้วก็ปรับภาพให้ใหญ่ขึ้นหน่อยนะฮะ นี่คุณก็จะได้แบบผมนะครับแต่ยังไม่เสร็จแค่นี้นะฮะ เห็นนะว่าวิดีโอภาพ skin 3D คุณจะอยู่ทับของนี่ครับคุณก็ต้องไปจัดการมันนะฮะโดยการ กดเข้าไปที่รูปภาพครับ โอ้ยกดแล้วไปตรงทางด้านซ้ายครับ จะมีรูปจุดๆนะประมาณ5จุดครับอันนี้ผมกดเนี่ยครับกดเข้าไปเลยครับ คุณก็เลื่อนไปตรงที่ลงมาพอดีนะครับ แล้วก็กดบวกครับแล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ครับ ตรงนี้นะฮะบวกอีกทีนึงแล้วก็ บวกอันที่สองนะครับคุณก็เห็นจุดๆสี แดงขาวใช่ไหมคุณก็เลื่อนไปเลยครับเลื่อนให้มันอยู่ริมๆนะฮะ โอเค ถ้ามาทางคุณก็เหยียบเข้ามาหน่อยก็ได้นะครับ โอเคครับ คุณก็มาจุดอันที่สามครับ แล้วจุดไปเลยฮะมันจะได้3จุดอย่างนี้นะครับ ก็ลองเลื่อนดูครับ จะได้อย่างนี้นะฮะ โอเคไป ดูกันเลยครับ แล้วมันก็ค่อยเลื่อนมาอย่างนี้นะครับ จะได้อย่างนี้นะฮะ หรือต่อไปคุณก็มาใช้ มาใส่นี่กันเลยนะครับ มาใส่ตัวอักษรฮะก็คือกดเข้าไปที่ layer ครับกดเข้าไปที่ text ครับ text อันนี้นะฮะ กดไปเลยครับแล้วพิมพ์ชื่อของ channel คุณครับหรือว่าอะไรก็ได้นะฮะ SURVIVAL แล้วก็ KOON คุณคิมนะฮะ โอเค เลือก text font ก่อนนะครับ text font ก็จะใช้แนะนำเป็นเข้าไปที่ลาตินครับแล้วก็จะเป็น อันนี้นะครับผมนะฮะจำชื่อแล้วไปหาดูนะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกไปครับแล้วก็กดเลื่อนให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยๆนะฮะ ให้มันพอดีกับไอตัวนี้นะครับ แล้วก็เรียก in animation เป็นนี่นะครับผม แล้วแต่คุณนะครับผมก็จะเอานี้แล้วกัน แล้วก็เป็นใส่สีหน่อยแล้วกันนะครับสีเป็นสีฟ้าอ่อนๆดีไหมเออ ใครอันนี้อันนี้ไม่เอา โอเคอันนี้แล้วกันนะ อย่างนี้นะครับ คุณก็จะได้แล้วคุณก็ลองไปดูใหม่นะ อย่างนี้นะคุณจะได้อย่างนี้นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนฮะนี่ยังไม่ตรงกลางให้ไปเลื่อนตรงกลางกลางหน่อยแล้วกันนะ โอเคประมาณนี้น่าจะได้ละ อย่างนี้นะครับ คุณก็ทำการปิดเสียงวิดีโอคุณนะคะคือกดไปที่วิดีโออันใหญ่ครับแล้วก็กดไปที่โอ้ยเจ็บคนนะครับอยู่บนเก้าอี้ volume ครับแล้วก็เลือกลดเหลือศูนย์นะครับอย่างนี้ฮะแล้วก็กดถูกครับ แล้วก็ไปที่รูปตรงๆสามจุดเนี่ยครับทางด้านซ้ายนะแล้วกดไป Save to Gallery ครับ Full HD ครับ นี่นะเป็น Full HD นะครับ แล้วก็ แล้วคุณไปตัดไปเข้าแอปวิดีโอโชว์นะครับก็ หาโหลดได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมรอให้มันโหลดเสร็จก่อนนะ เร็วเร็วเร็ว3 2 1แล้วก็กดโอเคนะครับแล้วคุณก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่แอปวิดีโอโชว์ครับ ผมว่าเข้ามาที่แอปวิดีโอโชว์แล้วนะครับให้คุณเข้าไปที่แก้ไขวิดีโอครับ แล้วก็เลือกไปที่ Export ครับนี่นะ ครับกดไปเลยครับแล้วกดเริ่มครับ ค่อยผมแนะนำเป็นเลื่อนออกแล้วกันนะของผมต้องเป็นเลื่อนออกของมันจะ ทำให้ใหม่นะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ครับ นี่ครับเพลงครับกดไปเลยฮะ แล้วก็เลือกเพลงคุณให้ผมจะเป็นเพลง คอกสไตล์แล้วกันนะ48นะฮะ ก็เกิดไปแล้วตรง48 48.0แล้วกันนะครับ 40.0โอเคได้เพลงละ อย่างนี้นะครับ ถ้าเพลงไม่ตามใจคุณเลยนะฮะ แล้วก็กดรูปตรงนี้นะครับผมข้างบนนะครับที่กดนะครับกดไปเลยครับ แล้วก็เข้าไปที่บันทึกไปยังแกลเลอรี่นะครับแล้วก็กดความละเอียดสูงฮะ ก็รอไปครับ หลังจากที่คุณโหลดหลังจากที่คุณอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วกดได้นะฮะ ดูสิ นี่นะครับ เห็นไหมฮะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทำกันได้นะครับ เดี๋ยว skin 3D เขาจะมาสอนในครั้งหน้านะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามมาตลอดนะครับ ขอบคุณที่ 13 sub นะขอบคุณตั้งแต่วันแรกที่คุณกด sub นะครับ เพราะคุณทำให้ผมมีวันนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมครับ ผมก็จะมีกิจกรรมให้คุณดูนะครับ แล้วก็ครั้งหน้าเขาจะมาสอนทำ skin 3D ก็อย่าลืมดูกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย